สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับนะสูตรที่1นะครับหลักหน่วยล่างสูตรที่1ใช้หลักร้อยหลักร้อยนะครับหลัก10บน10ล่างหน่วยล่างนะครับบวก4แล้วก็บวก5คงที่นะครับผมนะ สถิติที่จะ นำเสนอหรือว่าใช้นะครับนะส่วนมากจะใช้ในการ หลักที่1นะครับหลักที่1นะครับ หลักที่1นะครับ ก็ มาดูหลักที่1นะครับผมนะสถิติตั้งต้น1กุมภาพันธ์65นะครับสถิติตั้งต้นนะครับ หลักที่1ก็จะเป็น ถ้าจะให้ดูในส่วนของการหลุดนะครับก็ขออนุญาตนะครับผมนะขออนุญาตเลื่อนขึ้นมานะครับนะ อันนี้ก็ ยังไม่หลุดนะครับผมนะเอาดูแบบนี้ก่อนก็ได้ครับผมนะ ดูแบบนี้ขออภัยนะครับผมนะ ถ้าเราจะดูแต่ละตัวนะครับผมนะ8กับ0นะครับผมนะ7นะครับ อันนี้7นะครับ3 0 8 9 6 2 2 1 3 4 2นะครับก็ แถวแรกยังไม่หลุดนะครับนะแถว ที่ผมวงกลมนี้คือยังไม่หลุดนะครับมาดูแถวที่2นะครับผมคิดว่าน่าจะหลุดไป2ครั้งนะครับผมนะ หลุดไป2ครั้งนะครับนะ ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ก็จะหลุดในส่วนของเลข8นะครับ1ครั้งที่1นะครับ และก็ครั้งที่2ก็น่าจะเป็น เลข1นะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับส่วน นะครับแถวที่3นะครับน่าจะหลุดไป1ครั้งคือตัวนี้นะครับนี่หลุด นะครับ ถ้า เอาจริงๆก็ถ้าจะเพิ่มนะครับถ้าจะเพิ่มนะครับผมนะก็จะเป็น4กับ3นะครับนะถ้า ลองพิจารณาดูนะครับนะตรงนี้แถวแรกนะครับยังไม่หลุดนะครับนะแถวแรก นะครับยังไม่หลุดนะแถวที่2นี้คือหลุดไป2ครั้งนะครับแถวที่3นี่คือหลุดไป1ครั้งเท่านั้นนะครับก็คือเลข2เลข2นะครับนี่คือตัวนี้ นะครับ ก็ลองพิจารณาดูหรือว่าไม่เอา3ก็ได้นะครับหน้าตัดเลข3ทิ้งก็เอาแบบแข็งๆที่สุดก็น่าจะเป็นเลข4นะครับ ดับหลักหน่วยล่างสูตรที่1ได้เลข4เป็นเลขดับนะครับก็ถ้าพิจารณาเพิ่มเติมนะครับก็เป็นเลข3ด้วย เอาแบบนี้ดีกว่านะครับเอา4เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ